เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เดินทางลงพื้นที่จังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยอง พร้อมด้วยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายพงศรันอัศวชัยโสพล รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง นายชนินทร์รุ่งธนเกียรติ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง นายสุพนิชใจวัฒน์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี และนายสนธยาคุณปลื้ม ประธานที่ปรึกษาเมืองพัทยาร่วมคณะตรวจราชการ โดยนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมท่าเรือแหลมฉบัง และได้พูดคุยประเด็นศักยภาพของพื้นที่สำหรับการรองรับสินค้าอุตสาหกรรมหนัก ในการนำเข้าและส่งออกของท่าเรือแหลมฉบังพร้อมมอบนโยบาย โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าขณะนี้รัฐบาลกำลังเดินหน้าขับเคลื่อนการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC โดยกำหนดเป้าหมายเร่งด่วนภายใน 99 วัน 8 ด้าน ลงมือทำจริง เพื่อดึงเงินลงทุนจากทั่วโลกผ่านอุตสาหกรรมเป้าหมายใน 5 คลัสเตอร์หลัก คือการแพทย์ ดิจิทัล ยานยนต์ไฟฟ้า BCG บริการ ซึ่งได้ให้แนวนโยบายขอให้เร่งรัดการดำเนินงาน โครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3 ให้เป็นไปตามแผนการก่อสร้าง ตามระยะเวลาและเป้าหมาย หากติดขัดเรื่องใดขอให้รีบหารือกัน ระหว่างกทท.และเอกชนผู้รับเหมา การก่อสร้างจะต้องคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสังคม และสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไป ทางด้านคุณภาพสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติและสุขภาพ ที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชน โดยรอบท่าเรือ มุ่งสู่การเป็นท่าเรือสีเขียว เน้นใช้พลังงานสะอาด พลังงานหมุนเวียน และการต่อยอดพัฒนาสู่การใช้ และผลิตกรีนไฮโดรเจน ซึ่งจะทำให้ท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3 เป็นกรีนพอร์ต 100% แห่งแรกของประเทศไทย จากนั้นช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ เดินทางตรวจเยี่ยมอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล เพื่อติดตามระบบการบริหารจัดการน้ำของอ่างเก็บน้ำให้รองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ณ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง เพื่อสร้างความมั่นใจว่าจะมีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดช่วงฤดูแล้งที่จะมาถึง โดยไม่กระทบต่อภาคการผลิตและการลงทุน พร้อมทั้งได้เยี่ยมชมศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยอง ณ ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ต่อด้วยไปตรวจเยี่ยมโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ณ นิคมอุตสาหกรรม WHA Eastern Seaboard 2 ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี